ครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมเพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ วันนี้ก็เอา Yamaha PSR เอ สองพัน นะครับ มาแนะนำวิธีการเอาจังหวะจากแฟลชไดรฟ์ลงเครื่องนะฮะซึ่งบางท่านได้ซื้อไปแล้ว ก็ยังไม่ทราบวิธีการนะครับ อยากจะเพิ่มจังหวะว่าง่ายๆ หรืออยากจะลบออกนะครับนะวิธีการนะครับก็คือเอาจังหวะของ Yamaha มาใส่แฟลชไดรฟ์แล้วเสียบลงที่หัวเครื่องนะฮะ จากนั้นนี่ให้กด user นะครับหนึ่งครั้งนะครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นจังหวะที่มีอยู่แล้วนะครับ นี่ครับมันจะเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้นะฮะบางเครื่องก็ใส่เต็มมาเลยแต่ว่าของบ้านดนตรีเราจะให้เป็นโฟลเดอร์อย่างนี้มาเลยจะแยกมาเลย สามช่าลำ บี ดี ที หรือว่า slow แต่ถ้าเราไม่มีไฟล์สมมุติว่าเราไม่มีไฟล์พวกนี้เราก็จัดใหม่นะครับก็กดไปที่ปุ่มโฟลเดอร์มันตรงกับเลขเจ็ดนะครับ กดไปหนึ่งครั้งมันจะเขียนว่า new folder นะครับกด delete นะฮะ อ่าแล้วก็สร้างชื่อให้มันนะครับผมจะสร้างว่า บี ดี ที แล้วกันนะครับ บี ดี ที ก็ย่อมาจากบ้านดนตรีนะครับ บ้านดนตรีซองแล้วกันนะครับอันนี้จะเอาจังหวะที่เป็นพวกเพลงมาใส่นะครับผม นะครับ S เอ่อ นี่ครับมันตรงกับตัวไหนก็กดตัวนั้นนะฮะตัว O มันตรงกับเลขหกก็กดเลขหกนะครับกดย้ำไปย้ำมามันก็จะ เป็นตัวหนังสือขึ้นมาให้แล้วก็ตัว N นะครับก็ตรงกับเลขหกก็กดไปอีกหนึ่ง สอง สาม ถ้ามันผิดก็ delete หนึ่ง สองเห็นไหมครับตัว N แล้วก็ตัว G ตัว G มันอยู่ที่ปุ่มนี้นะฮะเลขห้าครับหัวบนนะครับก็กด ปุ๊บเห็นไหมครับเป็นซองจากนั้นกดโอเคครับมันก็จะสร้างโฟลเดอร์เข้ามาให้ เมื่อเราได้โฟลเดอร์มาแล้วนะครับ ทีนี้ เสียบ ยู เอส บี ไปแล้วสังเกตที่แท็บ corner ตัว บนขวาจอนะครับ ก็เลื่อนแท็บตัวนี้นะครับซ้ายขวาเนี่ยไปหาคำว่า ยู เอส บี ทีนี้ ก็ไปหาจังหวะที่เราต้องการมานะครับผมก็จะกดแท็บหาไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับ สมมติว่าผมไปเอาของ เอาของเก้าหนึ่งศูนย์มาแล้วกันนะครับ นะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีเหมือนกันนะครับผม นี่ผมจะเอาหมวดซองมานะครับ ก็กดไปที่ปุ่มซองมันตรงกับตัวไหนก็กดตรงนั้นครับว่าผมจะเอาห้าเพลงนี้เข้ามา สี่เพลงนี้เข้ามานะครับ กด copy นะครับ หนึ่งครั้งนะครับตรงกับเลขสามนะครับ นะครับมันจะมีคำว่า all ถ้า all มันคือมันจะทึบหมดเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราจะเลือกนะครับ สมมติว่าเราจะเลือกเป็นบางตัวเราก็แค่จิ้มเลยครับจิ้มนะครับ เห็นไหมครับจิ้มจะเอาแค่นี้หรือจะเอาแค่นี้นะครับ copy ก่อนหรือจะเอาแค่นี้แค่นี้แค่นี้เห็นไหมครับเอาหมดผมว่าเอาหมดนะครับ แล้วแต่เราจะชอบนะครับเลือกจังหวะมาจากนั้นกดปุ่มโอเค พอโอเคเสร็จแล้วนะครับ เลื่อนแท็บตัวนี้กลับมาหาคำว่า user แล้วไปที่โฟลเดอร์ที่เราจะเก็บ ผมจะเอามาเก็บไว้ใน บี ดี ดี ที song นะครับ ผมก็แค่กด บี ดี ที song นะครับ มันว่างเปล่าอยู่ จากนั้นให้กดปุ่ม paste นะครับ P A S T E นะครับ มันตรงกับเลข สี่ ตัวล่างนะครับ กดเลยครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว รอแป๊บหนึ่งอ่า มาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ใน user ก็จะมีเพลงพวกนี้นะครับผม อ่า ทีนี้ผมจะเลือกเอา อ่า ถ้าเราจะออกจากหน้าจอให้กด up นะครับ เลขแปดนี้ฮะ ทีนี้ผมจะเลือกเอาในกลุ่มของสามช่านะครับ ผมก็จะมาเลือกเอาในโฟลเดอร์สามช่าอีก อ่าสมมติว่าผมจะเอาสามช่าพวกนี้นะฮะ สี่ห้าจังหวะนะครับ ผมก็กด copy ก่อนเหมือนเดิม แล้วก็เลือกเอาเลยครับเห็นไหมครับ จิ้มมาเลยครับ จิ้ม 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 มันมีสองเพจเห็นไหมฮะ บางทีมันจะมีสาม สี่ เราก็กดหมายเลขสองนะครับ เพื่อจะเลื่อนเพจมัน ช้าๆเลย เมื่อได้เสร็จแล้วผมก็กดโอเค จากนั้นก็เลื่อนแท็บมาที่ user เหมือนเดิม อันนี้มันเป็นของจังหวะเพลงอยู่นะครับ กด up ครับออกนะครับ ให้มันมาโฟลเดอร์ปกติ ผมก็จะไปไว้ในหมวดของสามช่านะครับ กดสามช่านั้นมันว่างเปล่าอยู่ครับ จากนั้นกด space อ่าถ้าขึ้นกรณีอย่างนี้แสดงว่ามีไฟล์บางจังหวะนะครับ เครื่องมันไม่รองรับนะฮะ เราก็ต้องเข้าไปเลือกเป็นรายตัวเอาทีนี้นะครับ วิธีเลือกเป็นรายตัวนะครับ ลองกดดูก่อนครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็คือว่ามันไม่ตอบสนองนะครับ นะฮะกดออกไปก่อนนะฮะ ก็ไปใหม่นะฮะไปใหม่อีกทีนึง อันนี้ปรากฏใจคิดถึง ไปที่สามช่าก่อนนะฮะ ไปดูว่ามันตัวไหนได้ อ่า ตัวนี้ได้แต่ว่าตัวนี้ได้นะครับ สามช่าบ้านๆได้ โอเค กด copy ครับ กดโอเค อันนี้เป็นลายตัวนะฮะ กดแท็บกลับมานะครับ แล้วมาที่ บี ดี ดี สามช่า แล้วก็กด paste นะฮะ เดี๋ยวมันจะ recruit เข้าไป เห็นไหมครับ ถ้าอย่างนี้ได้นะครับ นั่นเห็นไหมครับ เข้ามาแล้วนะฮะ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการที่จะก๊อปทั้งหมด แล้วก็ก๊อปเป็นรายตัวลงมาจากแฟลชไดรฟ์มาใส่ในเครื่องนะครับผม วิธีการเซฟก็เหมือนกันนะครับ เซฟจากไหนไปไหน จะผมจะเซฟก็แค่กดปุ่มเซฟ เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็กดโอเคนะครับ มันก็จะมากดตรงนี้หนึ่งครั้ง กดเซฟนะครับ กดโอเค อ่า เห็นไหมครับ มันบอกว่ามีอยู่แล้วนะครับ จะทับไหม อ่า นะครับ ถ้าโอเคมันก็ทับนะครับ ถ้า no มันก็ไม่ให้นะครับผม นี่ก็คือวิธีการ Copy กลับมานะครับ อ่า เหมือนกันครับกับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมนะครับ นะฮะ อันนี้ก็ใช้ได้ทั้งเสียงสไตล์แล้วก็ patch นะครับ แล้วก็ Register นะครับ ใช้วิธีการเดียวกันเลยครับผมในการดาวน์โหลดลงเครื่องครับ สวัสดีครับ